NBT TV อีสานขอนแก่นเลือกศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ KICE ขอนแก่นเป็นห้องส่งชั่วคราว ขณะนี้ NBT TV อีสานอยู่ระหว่างการปรับปรุงห้องส่งใหม่ ภายหลังกรมประชาสัมพันธ์สนับสนุนงบประมาณกว่า 80 ล้านบาท เพื่อปรับปรุงห้องส่ง ผลิตรายการให้ทันสมัยและสวยงาม เนื่องจากภารกิจในการบันทึกเทปรายการถวายพระพร เป็นภารกิจที่สำคัญของ NBT TV อีสานวันนี้ นายพรพิทักษ์แม้นสิริ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 1 ขอนแก่น ได้เดินทางไปที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ KICE ขอนแก่น โดยมีคุณวราภรณ์ โพธิกุดใส ผู้บริหารศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ KICE ขอนแก่น ให้การต้อนรับ พร้อมนำชมสถานที่ เบื้องต้น ทาง KICE ขอนแก่นยินดีให้การสนับสนุนเต็มที่ ขณะที่ทีมงาน NBT TV อีสาน ได้พิจารณาเห็นว่า KICE มีความเหมาะสม นอกจากสถานที่ที่พร้อมรองรับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่จาก 11 จังหวัดภาคอีสานแล้ว สถานที่จอดรถสะดวกสบาย ภาพที่ปรากฏบนจอทีวี น่าจะมีความเหมาะสมและสวยงาม